กราบสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและน่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับบ่าวบิวเหมือนเดิมครับ วันนี้บ่าวบิวพาแซ่บสกลก็จะพามากินต้มเส้นแซ่บๆ อร่อยๆ ครับผม มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับผม พ่อแม่พี่น้อง มากินต้มแซ่บแซ่บๆ บรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศฝนตกครับผม ฝนตก ฝนตก น่ารับประทานต้มเส้นแบบแซ่บๆ มากเลยครับผม น้ำตาลลงไป มื้อนี้สิบ่กินเผ็ดหลายปานใดครับ เผ็ดพอประมาณ กินเผ็ดหลายบ่ได้ครับเดี๋ยวนี้ เครื่องปรุงเสร็จแล้วครับผม เราใส่ซอสพริกสักหน่อย เหยาะๆ ลงไป เพิ่มความนัวด้วยน้ำปลา น้ำปลาเหยาะๆ ลงไป สุดท้ายตบด้วยกะปิครับผม กะปิหอมๆ ไปเลย หอมๆ หอมๆ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ หลายอยู่บ่พ่อแม่น้อง หลายอยู่เด้อเนาะ <laughs> มาแซ่บๆ นำกันเลยเด้อครับผม ขยี้กะปิก่อนครับพ่อแม่พี่น้อง ละลายกะปิก่อน รับรองครับ นัวแน่นอนครับผม นัวแบบแซ่บๆ นัวๆ เลยครับ โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อครับผม มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้เอาสูตรใหม่ครับผม ตอกไข่นำครับ ป้อง ป๊อก ตอกไข่ด้วยครับ โอ้ย ตอกไข่ใส่นำครับผม พ่อแม่พี่น้อง แซ่บคักขนาด นัวกะปิ พ่อแม่พี่น้อง ใส่ไข่ลวกด้วยครับผม ผู้ใดอยากใส่ไข่ลวกก็สั่งแม่ค้าได้เด้อครับผม ไข่ลวก สั่งแม่ค้า เอาไข่ลวกแน่วะเนี่ย โอ้ แตกซ้ำไข่ลวก ไข่แตก ไข่แตก พ่อแม่พี่น้อง ใส่ไปใส่มาล้นถ้วยแล้วครับ เอา มาเลยได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาครับผม ต้มเส้นลงท้องครับผม หอมคักขนาด ไข่ลาวา อุ้ย ตกซ้ำพ่อแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อน ใกล้หลายก็บ่ถึงครับพ่อแม่พี่น้อง แซ่บเลย จะบอกว่าหยุดไม่ได้จริงๆ ครับผม รสชาติจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งครับผม แต่คิดว่าบ่เข้ากันปานใดครับ กินกับไข่ลวกนะครับ บ่คือต้มเส้นกับไข่ลวกนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไข่ลวกต้องกินกับต้มมาม่าจั่งแซ่บ ตีนไก่